Oh, you're so funny.
ในขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะต้องหาพื้นที่ที่กว้างพอสำหรับทำกิจกรรมนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้จะต้องใช้พื้นที่ในการเคลื่อนที่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้ผู้ปกครองติดเทปกาวลงไปบนพื้น โดยในการติดเทปกาวนั้นให้ผู้ปกครองติดเป็นเส้นตรง คู่กันสองเส้นแบบในวิดีโอเลยนะคะ เราจะจำลองให้เทปกาวทั้งสองเส้นนี้เป็นเหมือนกับถนนที่จะใช้ในการทำกิจกรรมค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมแล้วค่ะ ลำดับต่อไปใช้ลูกบอลพลาสติกหนึ่งลูกวางตรงกึ่งกลางระหว่างเทปกาวทั้งสองข้าง จากนั้นให้ใช้เท้านะคะ ประคองให้ลูกบอลเคลื่อนที่ไปข้างหน้าจนสุดเส้นเทปกาวที่เราตีเอาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นสองคนดูบ้างนะคะ เพียงแค่ติดเส้นเทปกาวเพิ่ม แล้วก็แข่งกันใช้เท้าประคองลูกบอลให้ไปถึงปลายทางที่เรากำหนดไว้ เพียงเท่านี้ก็จะเพิ่มความสนุกในกิจกรรมให้กับเด็กๆได้แล้วค่ะ อย่าลืมไปชวนเด็กๆเล่นกันนะคะ